สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ เรื่องเล่าวความรักสองฝั่งโขง คลิปนี้มีสองเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แชร์มาจาก เอฟ ซี ทั้งนั้นนะครับนะ เรื่องแรกก็คือ เปิดใจสาวลาวเปิดกระเป๋าหนุ่มไทยนะครับ ความรักสองฝั่งโขง เรื่องที่สองก็คือความสัมพันธ์ทหารไทยกับทหารเขมรนะครับ ว่าจะรบกันจริงบอเฮฟวี่ออกความคิดเห็นวิจารณ์นิดนึงด้วย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับมันเป็นแบบไหนนะครับนะจากความคิดของผมได้ search เบิ่งเพจกองทัพไทยนะครับ เอาเรื่องแรกนะครับ เรื่องสาวลาวเปิดใจนี่ อ่าส่วนหลายเขาออกมาเปิดใจหน่อยว่าไม่หยังได้ครับ แล้วก็ออกมาเปิดใจรอบสองรอบสามเนี่ย คือสาวลาวว่าเปิดใจมันหน่อยลงนะครับ เพราะว่ามาทำงานในไทยยังไม่ทันละกลับ ปีใหม่ลาวนะครับเนาะรออีกเดือนหนึ่งจะเห็นสาวลาวเปิดใจหลายๆนะครับ จะเห็นสาวลาวเปิดใจหลายมากขึ้น แอดบางช่องเขาไปสัมภาษณ์ไกลนะครับนะเขาก็ไปลำบากมันแดดฮ้อนได้ครับ ก็เลยเห็นสาวลาวเปิดใจหน่อยลง แอดบางช่องก็เอาคนเก่าละมาเปิด เปิดใจเฮ็ดคอนเทนต์ หนุ่มสูงวัยไทยก็เขาไปคนแล้วคนเล่าคนที่สองที่สามก็ไปหาสาวผู้เก่าแล้วครับนะ คนได้เงินกับคนทำคอนเทนต์แหละ คนเสียเงินกับคนเขาไปหาสาวลาวนะครับบ่ได้ความรักจากเขาดอกนะครับ ผมก็เฮ็ดคลิปเตือนทุกมื้อ กับบ่มีไผเชื่อผมนะครับ เวลาเบิดตนเบิดโตมาโอ้ยเฮฟวี่เอ้ยเห็นคลิปเจ้าซาไปผมบอกทุกครั้งเลยครับคำคำนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นสาวลาวเปิดใจกระถาเบิ่งหนุ่มไทย หลายๆคนจะเข้าไปหาสาวลาวในสงกรานต์นะครับในปีใหม่ลาวไปม่วนครับไปเล่นสงกรานต์ประเทศลาวนะครับ บางคนมีเวลาว่างๆหยุดงานหลายคนอยู่ครับ ปีนี้ก็หยุดหลายมื้อเป็นอาทิตย์อยู่ครับเนาะบางโรงงานก็ลาพักร้อน ส่วนคนที่บ่ได้ทำงานเสาเสาสูงวัยไทยก็ รอเงินจากลูกจากหลานกลับมาเยี่ยมสงกรานต์เอาเงินใส่มือให้พอ ก็ข้ามไปเที่ยวประเทศลาวได้นะครับ ไปเบิ่งของสวยๆงามๆ ไปหากินของป่านะครับ ไปหาสาวลาวเปิดใจนะครับ ไปนำ แอดบางช่องของคนไทยก็ได้นะครับ ไปเบิ่ง สาวว่าเขาสิมักจริงบ่เป็นหยังเขาจะเอา คอนเทนต์สาวลาวมา ให้หนุ่มไทยสูงวัยอายุหลายๆ มาคบมาหานะครับ มันรักจริงบ่สำหรับสาววัย teen กับผู้เฒ่าไทยนะครับ มีความรักกันจริงบ่นะครับ ให้ไปสัมผัสเบิ่งเนาะครับเนาะ ช่วงนี้สาวลาวเขาว่างงานเลยครับ เพราะว่าหลายๆน้องหลายๆคนทักแชทมาหาผม ขอเงินกินหมูกระทะอยู่ผมก็บ่ได้ให้หรอกครับ มันก็บ่มีเงินช่วงนี้นะครับนะ ขายของขายเครื่องสินค้าก็บ่ดีนะครับ อ่าเพราะว่าเขาขอคนที่คบเขาบางคนเขาก็บ่ให้เด้ครับ เบิดบ่ง่ายๆอ่าสูงวัยไทยบางคนเบิดน่ะ อ่าก็มีการมาเปิดใจใหม่หลายคนอยู่ครับ เพราะว่ามัน เบิดได้เฮ็ดจังไดครับเนาะ อ่าบางคนก็ไปคุยกับเขาว่าสามารถส่งได้ สามารถเลี้ยงดูได้ สามารถ support ได้ แต่การนานไปนานไปมันเบิดเฮ็ดจังไดครับมันมันก็ต้องทำใจเขาก็ต้องมาเปิดใจใหม่ นะครับบางคนก็อายุบ่ถึงก็บอกว่าสิบแปดขึ้นไปก็เบิ่งเอานะครับนะเปิดใจรอบสองรอบสามนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นสาวลาวเปิดใจก็ นี่แหละครับประมาณนี้นะครับนะแต่ว่าให้ระวังในการโอนเงินให้ระวังในการคบกัน นะครับเพราะว่าสาวลาวเปิดใจประเด็นเขาก็หาคน support เรื่องเงินผมบอกทุกคลิป นะครับผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปเฮฟวี่ก็สิได้หูตาสว่างกันจังหน่อย วนซาลงจังหน่อยนะครับ บ่แม่นให้บ่แม่นบ่ให้นะครับคบสาวลาวก็ต้องให้เงินเขา ขี้ถี่บ่ได้เมียแต่ว่าก็ให้ก็ให้มีหลักการให้มีความมีเหตุผลนะครับ บ่แม่นให้ด้วยความแบบว่าลุ่มหลงหลงไหลให้ตุ้มให้ตุ้มไปมันก็บ่ใช่นะครับเนาะเพราะว่าสาวลาวเปิดใจก็เตือนกันทุกมื้อนะครับนะ อีกประเด็นที่สอง ให้ความคิดเห็นแน่เฮฟวี่เรื่องทหาร เขมรกับทหารไทยกระทบกระทั่งกันอยู่ ชายแดนเนี่ย มันเป็นจังซี่ครับ คือสื่อประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยสังเกตบ่ครับหลายๆช่องเนี่ยเขาก่อกระแส ทำคอนเทนต์เรื่องนี้มันมียอดไลค์ยอดวิวหลายเขาได้ประโคมข่าว เพจทหาร ไทยเพจของไทยช่องใหญ่ๆเขาก็เตือนเลยครับว่าให้เบิ่งให้เชื่อข่าวที่มันเป็นไปได้ให้เชื่อข่าวที่ถือเชื่อถือได้ ข่าวช่องน้อยสีช่องหลากสีหรือช่องใหญ่ๆของไทย ข่าวที่เป็นสากลน่ะของช่องทีวีไทยน่ะให้เชื่อแบบนี้ครับให้เชื่อเพจทหารไทยนะครับนะ ไปไปเขาไปอ่านเบิ่งได้ครับ ที่เขามาประเทศเพื่อนบ้านเฮาหลายๆคนเขาออกมาทำคอนเทนต์จังซั่นจังซี่เรื่อง สู้ไทยไม่ได้หรอกไทยเก่งกว่าจังซั่นที่ เขาเกาะกระแสซื่อๆครับเพื่อเพื่อจะให้เขมรกับไทย ทะเลาะกันนะครับนะเพราะว่า ประชาชนคนเขมรนี่เขาคลั่งชาติอยู่เลยนะครับนะจุดประเด็นน้อยๆว่าไรนะครับเขาไปอ่านเบิ่งเพจเขาแม่ครับ ผมก็ไปอ่านเบิ่งเพจเขมรหรือ อ่าพวก ไอ้คอนเทนต์เขาหลายๆคนนี่ว่าเป็นไอดอลเขาโอ้ย ถล่มไทยยังคักเลยครับเพราะว่าเขาเอาภาพ ของแอดเพื่อนบ้านเฮาเนี่ยสปป.ลาวไปลงหลายนะครับเขาเลยโจมตีไปมา เรื่องนี้เกิดขึ้นยากครับเพราะว่าความสัมพันธ์ของหัวหน้ารัฐบาลไทยนี่ กับหัวหน้ารัฐบาลเขมรนี่เขามีความสัมพันธ์ปรองดองกัน เป็นดองกันได้ครับ ผู้ใด อ่าเบื้องลึกซึ้งนี่ อ่าพรรคผู้นำการเมืองไทยสมัยสมัยพรรคผู้นำรัฐบาลกับ พรรคผู้นำรัฐบาลเขมรนี่เขาปรองดองเป็นญาติกันได้ครับไปแต่งงานกันอีหยังไงสืบเบิ่งดีๆครับมันเป็นไปบ่ได้นะครับนะ อ่าถ้ารบกันจริงๆเขมรบ่พอสามมือครับ เละนะครับผมบ่ได้คุยบ่ได้ยกย่องประเทศไทยตัวเองนะครับนะ อาวุธมันทันสมัยต่างกันหลายอีกอย่างนึงเงินทุนเฮากันหลายกว่าเขานะครับ เขาเป็นประเทศใหญ่กว่าเขาคันดีคันดีถล่มกันเนี่ยมันก็คือไปข่มเหงรังแก ผู้สิมี อันด้อยกว่าเฮามันก็สิถือนานาชาติประณามเนาะครับเนาะ ถึงไผสิมาหนุนก็โอ้ย ซ้ำเขมรนะครับบอกกับบ่ได้ปรามาสนะครับคันผมบอกแบบนี้คนเขมรก็สิมาถล่มผมอีกแล้วเอ้ยบางทีคือคุยแท้คือจัง ที่คุยว่า เมืองไทยเจ้าของเก่งแต่ก็ลองเบิ่งครับนะ รบกันบ่บ่ภาษามือเขมรนั่นน่ะ ที่รบแบบใดครับทั้งอากาศทั้งภาคพื้นดินมันทันสมัยกว่ากันหลายครับนะ รบแบบใดเขมรมันก็สู้ไทยบ่ได้ทุกวิถีทางครับ เพราะว่าไทยมีการฝึก ทุกปีนะครับนะ ฝึกการซ้อมรบ กองทัพบกกองทัพอากาศกองทัพเรือแทบทุกปีครับ เขามีงบในการฝึกการซ้อมรบของไทยเฮาน่ะนะผู้ใดเคยเป็นทหารเก่าเนี่ยจะรู้นะครับนะ ผู้ใดเคยเรียนรอดอผู้ใดเคยยังเนี่ย คลุกคลีกับกองทัพจะรู้นะครับ ไทยเนี่ยฝีมือเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับเนาะ อุปกรณ์กับท่านสมัยก่อเทคโนโลยีกับท่านสมัยก่อ บ่ต้อง สาธยายครับแค่เฮาเอาโดรนไปถล่มเหนือหนาวเหนียงเลยครับเนาะ บ่ต้องเบ้ามากเลยเรื่องเขมรกับไทยนี่ บ่ต้องไปฟังสื่อประเทศเพื่อนบ้านครับ บ่ต้องไปเบิ่งมันปานนั่นนะครับนะเพราะว่ามัน สร้างกระแสขึ้นมาบางครั้งก็เว้าไปบ่ค่อยถือปานใดครับเข้าข้างประเทศไทยเฮาเกินไป ทำให้มันการเสี่ยมกันทะเลาะกันนะครับ ความจริงบ่มีหยังเลยครับนะเขตแดนมันกับพิพาทกันเป็นธรรมดา ถ้าจะสู้ได้จริงถ้าถ้าไทยจะยึดเขมรนะมันก็โอ้ง่ายนิดเดียวครับ แต่ว่าเขาบ่นิยมเหตุการณ์นะครับนะประเทศเพื่อนบ้านฮักแพงกันนะครับ บ่ให้แตกแยกให้ปรองดองกันไปมาหาสู่กันได้นะครับนะ บ่ต้องหยังหรอกครับ ถ้ามีปัญหาแค่เฮาไล่แรงงานเขมรกลับบ้านนี่ก็หนาวเหนียงเลยครับ เฮ็ดหยังบ่ถูกแล้วเขมรนะครับเนาะก็คือจังมาม่าเนี่ยเฮาตัดไฟตัดน้ำมันเนี่ยเห็นบ่ จะเป็นจังไดล่ะครับบาดนี้ดิ้นนะครับนะ เพราะว่าเฮามันเป็นจุดศูนย์กลางของภาคเศรษฐกิจของ อ่าประเทศเพื่อนบ้านเฮานะครับประเทศเพื่อนบ้านต้องอาศัยประเทศไทยเฮานะครับนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องเบิ่งฟังสื่อหลักนะครับ สื่อประเทศเพื่อนบ้านเขาเอามาเฮ็ดคอนเทนต์มาหยังกะเบิ่งไปความเพื่อเพื่อความเพลิดเพลินนะครับนะ ถึงสิรบกันมันก็สู่ประเทศไทยเฮาบ่ได้นะครับนะเข้าใจตรงกันนะครับผมวิจารณ์ผิดวิจารณ์ถูก อ่าคันผิดก็ถูกก็ขออภัยนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องวิจารณ์ตามความคิดเห็นนะครับนะ ให้เบิ่งเพจทหารครับ ให้เบิ่งโซเชียลของทหารไทยเฮานะครับนะบ่ต้องไปเชื่อ ไผมากมายนะครับเข้าใจตรงกันนะครับ สวัสดีครับ